สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Cavity Street อีกเช่นเคยนะครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ EP นี้เราจะมาให้อะไรหลานๆต้องไปรับชมและรับฟัง ไปกันเลย
อยู่นี่
มี
อ๋อ
มีเท่าไหร่
อยู่ในธนาคาร
เลขอะไร
มีอยู่50,000
เลข101ครับ
โอเค
ครับผม
55,000
ต้องใช้บัตรขั้นสองอะเบอร์สอง
พี่มีที่พี่มี
อ๋อโอเคพี่แดงปะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับลุง
พี่แดงมามีของ
ทำไมลุงให้ผม
มีเงินแดงอยู่1,000อะ
มีเงินแดงอยู่1,000อยู่บนรถ
ทำไมลุงให้ผมเร็วจัง
แต่ว่าใครมีกล่องซ่อมไหม
ใกล้แล้วไง
ขอกล่องซ่อมหน่อยกล่อง
พี่มีอยู่
โอเคครับ
เงินแดงอ่ะ
ขอบคุณครับ
ใครมีกล่องซ่อมไหม
ไม่มีอ่ะลุงมีกับข้าวไหมผมขอหน่อยอันหนึ่ง
พี่แดงเลขอะไรพี่แดงเลขอะไร
เลขแป๊บนึงนะ
สองอันก็ได้นะ
112 112
ขอบคุณครับ
พี่มีบัตรเวล2ซัน
พอครับพอครับ
ไม่ต้องใช้บัตรเวล1พี่เทรดเอาบัตรเลเวล1ให้พี่คิมไปตีอาวุธ
อ๋อ ก๊อตเอาเท่าไหร่ให้อะไรพี่มาวะ
ใครมีบัตรเวล1อ่ะมาเทรดหน่อยพี่แดงพี่เอาจริงๆบัตรเวล2เอาไปค้าเป็นบัตรเวล1ได้นะมันจะได้ทั้งบัตร1กับบัตร2เลย
ยังไงวะ
เอาพี่เดินมากับผม
พี่มีบัตร1อยู่
เอาให้พี่คิมหน่อยพี่ให้พี่คิมหน่อย
ไหนวะบัตรหนึ่งครับตรงไหนวะ
พี่มี XP เท่าไหร่อ่ะ
ครับ
จะไปไหนกันอ่ะ
ให้ฉันจะไปเทรดไม้เลยแม่จะบอกแอดให้
ซันนี่มาตรงตู้เซฟด้วยปะ
ไปเลเบลก่อนเอ้ยไม่ใช่ไปบ้านสภาก่อนนะ
ไปตรงตู้เซฟวันเดียวซันนี่ไปตู้เซฟด้วย
ไม้ผมขอเล่นนะ
มาแล้วลุงจ๋าชุดกบว่า
EXP 7
อยากได้ฮะ
ซันนี่อยู่ไหน
พี่คิมพี่ EXP 7,000มีป่ะพี่
มี6,000อ่ะ6,100อ่ะ
6,000
เอ้ยผมมี1,000ผมมี1,000
พี่มี
1,000
ที่ผมบอก
ไม่ถ้างั้นก็เทรดบัตรเวล1ให้เลยเอาใส่รถไปเลย
โอเค
ซันนี่แป๊บนึง
แล้วเรื่องไม้เราอ่ะต้องไป
เรื่องไม้ทักถามพี่แจ็คไปก่อน
ซันนี่แป๊บนึงเดี๋ยวเอา EXP ให้
เดี๋ยวตีอาวุธให้พี่คิมเสร็จไปสภาลงกันสภา
ใครจะเอาอะไร
ได้เลย
นี่อยู่ไหนวะเลขอะไรเลขอะไร
ก่อนกลัวไม้ให้เต้ก่อนนะ
ฮะ
เอาไม้ให้เต้ไปก่อนนะ
ผมอยากเล่นไม้อ่ะ
ไอเต้มีมีดแล้ว
อะไรนะไอ้ก๊อต
ผมอยากเล่นไม้อ่ะ
อยากเล่นเหรอไม่แต่เต้มันตึงไม้อ่ะ
เอาให้เขาก็ได้ครับ
เอาไปก็ได้นะพี่มีดเนี่ยได้หมดเห็นลุงเขาบอกจะให้คนชื่อคิมอ่ะ
ใช่เดี๋ยวคิมมันเข้ามามีดไง
ลุงจ๋าชุด
เห็นลุงบอกจะให้คนชื่อคิม
ยาปะยัง
ไม่มี
พี่คิมได้บัตรยัง
ยังเอาใครอ่ะ
ใครก็ได้ trade อันนี้ให้หน่อย
พี่แดงอ่ะพี่แดงอ่ะ
เอามา
ไหนไม่ได้อยู่ไหนอ่ะ
แพนด้าอยู่ไหน
มันหนึ่งนี่อยู่ที่พี่ปากุญแจรถด้วย
แพนด้า
มีใครมียาไหม
ออกมาดิออกมาดิออกมาดิ
แพนด้า
เข้ามาแล้วอยู่ไหนลุง
แพนด้าอยู่ไหนมายืนอยู่เนี่ย
อยู่ไหนกันอ่ะอยู่ตอนนี้อยู่เลเวลอ่ะรวมครบไหมเนี่ย
เนี่ยอยู่ในเบลหมด
ขอบคุณครับ
มาแล้วลูกจ๋า
พี่
โกโกวาที่
เราเกินนะตอนเนี้ยเราเกิน10
อยาก ได้
คนนะ
เกินหรอไม่เกิน
โอ้น้อยกว่า10 คนด้วย
ซ้ำ
มาดูข้างนอกก็ได้ยืนข้างนอกยืนข้างนอกดูนับ
เอาไปแล้วให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
9 คนเอง
ไม่เมื่อกี้ซันนี่ถามเนี่ย
อ่ะคิมไปเอารถพี่ไปเอารถพี่ไปเบิกเอ้ยลองเบิกดูก่อนลองแกะลองกด L ดูก่อน
พี่คิมอยู่นี่คุณนับแล้ว9 คน
ใครก็ได้ยืนเฉยๆสักคน
พี่เดฟพี่เดฟหน้าตู้
โอเคเท่าไหร่ดึงไปเลย
ลุงถอดรองเท้าหน่อย
ลุง
มาพี่แดง
พี่เดฟอยู่หน้าตู้ไหน
เฉย
ลุงถอดรองเท้าไปหน่อย
ไปดึงไปค้าก่อนไปค้าก่อนไป
10 คนพอดีพี่เดฟแล้วเนี่ยพอดีครบ10 คน
อ้าว EXP มันให้กันไม่ได้
เหลืออีก10 นาทีนะเหลืออีก10 นาทีนะ
ไอ้ซันนี่ได้มาแล้วบัตรอ่ะ
พี่คิมพี่เล็กเลย
กูดาวนะ
ลุงถอดรองเท้าหน่อยลุง
แล้วดิเราจะได้ไปเทรดไม้
ไม้จะหมด
ถอดรองเท้าไปหน่อยหน้าแก่หน้า
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่หน้าลุง
ใครที่ไม่ได้มีธุระไม่ได้มีธุระหรือว่าอะไรที่นี่แล้วไปโรงพยาบาลทะเลทรายไปนอน
มีตังไหมมีตังกันไหม
ผมไม่มีรถผมไม่มีรถ
เดี๋ยวผมให้พี่คิมดีลก่อน
ซันมีตังสัก 3-4 พันว่าพี่จะขับ
มีครับพี่มา
พี่จะขับเกาะให้
ขอ 2,000 ขอ 2,000 ใครก็ได้ขอ 2,000
ไฟนี่ไรประโยชน์จังวะ
มันได้ 3,000 ก็ได้วะ
มาแล้วลูกจ๋าจุดโกโกวาที่หนูอยากได้
เดฟไปเด้อ
โกโกวาที่หนูอะ
บอกเดฟบอกเดฟ
อ๋อโอเคนะครับผม
นี่ผมไปด้วย
ใครอยู่ไม่รู้อ่ะ
ใครมีรถบ้างใครมีรถบ้างขอยืมรถหน่อย
เต็ม
เอ้ยไม่ต้องพี่แดงยืมรถหน่อยนะ
ก็ได้อุ้ม
อุ้มไม่ได้ตอนเรียนอุ้มไม่ได้
กูไม่มี
อย่าอุ้มนะ
วิ่ง
โรงพยาบาลนะอยู่หน้าโรงพยาบาล
อยู่ด้านโรงพยาบาลเต็มเลยอ่ะ
นี่ไงพี่แดงไง
เอ้าผิดร้าน <laughs> ผิดร้าน
โรงพยาบาลเต็มแล้ว
เยอะเต็มเลย
ใช่เต็ม
อาจารย์
ว่า
พี่แดง
เอาตังค์ให้
พี่ครับอยู่อ่ะพี่ครับเกาะอยู่อ่ะ
เอาตอนนี้เลยไหม
นี่อ่ะพี่
พี่แดงขับต่ออยู่
อ๋อ
จะเอาตอนไหนก็บอกได้นะตังค์40,000อ่ะ
ใครจะเอาเกาะบ้าง
ผม
ผมอยากได้ยา
ขับให้คนละตัวเลย
เต้เอาไป
ขอด้วยดิอันหนึ่งกับมียาไหมพี่แดงพี่แดงค้าให้ผมเลยดิ
ผมให้ของ
มาเอาที่
ไหนอ่ะ
ที่เกาะที่นี่ที่โต๊ะที่โต๊ะที่โต๊ะ
โอเคโอเค
หมดแล้วนะมีแค่3ตัวนะ
เดี๋ยวผมให้ตังค์พี่แป๊บนึง
ไอ้ก๊อตอยู่ไหนอะ
กำลังไปพี่กำลังไป
มันตัวละเท่าไหร่อ่ะ
มันตัวละ1,000ครับแต่ว่าต้องมีของ
ปูน3กับพวกเหล็กทองอะไรนิดหน่อย
ผมมีของอยู่ในตู้อยู่ผมเอาให้พี่แดงกันนะ
เดี๋ยวก่อน
ใช้อะไรบ้างนะ
ปูน3ตัวครับ
ปูนผมมีปูนอยู่แต่ว่าไม่มีตัวครับ
เงินแดง
เงินแดงก็ไม่มี
เงินแดงผมมีเดี๋ยวผมไปให้
พี่แดง
ใช้เงินแดง1,000ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเพิ่งเดี๋ยวตอนนี้ไม่ทันแล้วเดี๋ยวพี่ต้องไปนอนโรงพยาบาลอีก
คาลิปโซอยู่โรงพยาบาลทะเลทรายเต็มเลยนะ
ใช่มันรออยู่โรงพยาบาล
กูดาวไม่เป็นไรหรอก
มัน safe zone
มันดักเรา
มาแล้วลูกจ้าโกโกวาที่หนูอยากได้
แล้ว trade เราเรียกนายกลงมา trade อาวุธยัง
ยังเลยครับ
ไปเรียกนายกลงหัวเลย
ลงตรงนี้เลยใช่ไหม
เรียกนายก
ใครอ่ะพี่ซัน
เรียกนายกลงหัวให้เต้
ให้เต้
คนนี้พี่แดงวะ
ไม่ตอนนี้ไม้ที่นี่พี่ต้องใส่เกาะเลยปะเนี่ย
พี่นายแก่
พี่นอนโรงพยาบาลก่อน
คาลิปโซเต็มโรงพยาบาลเลย
ช่างแม่ง
ไปด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูดาวอยู่ไม่มีปัญหา
กูดาวอยู่รอเฮีย
รู้สึกติดเพลงโกวา ไปเปิดให้พี่คิมฟังวันนั้นวันนี้ติดหูเลยวะ
เดี๋ยวตายนะแพนด้า
ไปเลยไปเลยไปเลย
ยิงข้างหน้ายิงข้างหน้ายิงข้างหน้า
เอ้าคิม
ครับครับ
คิมมากุญแจไหมพี่หน่อย
อันนึงพี่ผมตีวุฒิอยู่
ไอใครวะใครอยู่บนรถเนี่ย
ได้ป่ะ
รถไหนพี่
ใครอยู่บนรถสั้นรถคัน
ผม
รถคัน
ครับผม
เฮ้ยได้แล้ว
ว่าไงพี่แดง
ลงรถมาขับรถพี่หน่อยแล้วก็ล็อกรถคันนั้นไว้
ได้เลย
ขอตังค์100ขอตังค์100ตังค์100
ผมนอนอยู่เด้อ
แล้วพี่คิมกูได้ไม้แล้วไง
นะผมอยู่โรงพยาบาลเด้อเฮ้ย
พี่แดงพี่เกาะใช่พี่ติดแล้ว
พี่แดงอยู่ไหนพี่เอาแล้วรถพี่แดงหายไหนวะ
รถพี่อยู่นี่รถพี่อยู่นี่พี่อยู่ที่อยู่โรงพยาบาลแต่พี่นอนโรงพยาบาลก่อน
อ๋อแล้วผมไปไงอ่ะ
ผมนอนโรงพยาบาลอยู่ผมนอนโรงพยาบาล
เอามา
กูดาว5 นาทีเร็วๆเลย
เหลืออีก6 นาทีนะรีบๆนะเหลืออีก6 นาทีนะ
เกาะพี่ต้องใส่ปะเนี่ย
ใครมาเอากุญแจล็อกรถพี่แดงหน่อยรถไป
ให้คนที่มั่นใจพี่ให้พวกไม้ให้พวกเกาะคน
ที่เล่นเก่งๆคนที่เล่นเก่งๆ
ใช่
เกาะที่พี่อีกตัวหนึ่งอ่ะ เอา
ไม่ใครนอนเสร็จแล้วมารับด้วยนะ
น่าจะไปรับพี่คิมเอง
ลูคัส
มียาไหมไม่มียา
คราวนี้เราไม่ล่าแต่เราโดนไล่
ไม่มียาไม่มียาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายอมไปก่อนของเราไม่มีเราไปเอาตอนวอจบ
ลูคัส
นั่นแหละไม่ต้องซีเรียส
ครับผม
ลืมไปเบนเน็ตมันอยู่ในรถนี่ว่ะ
รถลุงเหรอ
เออ
ไม่ใครขับผ่านแบบนี้
รอแป๊บนึงนะ เอาดีใช่ไหม
เออ
เฮ้ยทุกคนผมว่ากะจะเลื่อนวอจบไปวันเสาร์นะเดี๋ยวโทรขอพี่แจ็คเขา
ได้ถ้าได้ก็ดีเลย
จะไปส่งโรงพยาบาลใครจะขึ้นไปเนี่ย
ประทันอ่ะ
ยาก็ไม่มี
ไปขึ้น รถพี่แดงก็ไม่มีกุญแจโดนล็อกอีกโดนขโมยอีก
เออนั่นแหละก็บ่อยขึ้นไว้ก่อน
ผมก็เลื่อนไม่เต็มแล้วโอ้โอ้ยเฮ้ย
ใช่เดี๋ยวโดนไอ้นี่ไงรถไง
เอา เล่นได้เหรอ
อะไร
เล่นไม่ได้
บัมแล้วมันบัมผม
บัมไม่ได้ บอกเลยบัมไม่ได้ safe zone
แม่เมื่อกี้มันโดนบัมเลยเมื่อกี้
เออ cooldown ด้วยบอกเลยเล่นได้ cooldown อยู่นะ
ใช่ไปนอนเลย
ไม่ใช่หมดแล้วเหรอ cooldown
ยัง
หมด26
หมด26อีก4 นาที
เออ
นั่นบัมผมละ แต่มันรอบัมเลยเนี่ย
บัมได้ไง
พี่แดงนอนเสร็จแล้วพี่แดงขึ้นรถเลยนะผมพี่แดงคุยกับมันเลย
อ่าฮะ
ห้องนอนเสร็จแล้วคนนึงไปเลย
เนี่ยมันรออยู่เนี่ย ก็จะไม่ได้นอนเลยเนี่ย
วิ่งเล่นก็สนุกกันนะเนี่ย
จะเล่นสนุกสนุกหรือจะเล่นใบอะถามก่อนเลย ถ้าเล่นใบเดี๋ยวจัดให้
ใครมีข้าวแม่โรนัสสัก2 ชิ้นก็ได้
ใครก็ได้รถพี่แดงใครก็ได้นำรถพี่แดงหน่อย
พี่ซันเปิดกระชารัวโดนัทไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่มาทำเมา
โอ้ได้เยอะด้วย
เลขอะไร
เลข19
นั่งรถพี่แดงหน่อยไอ้สัตว์เอารถไหมซูเปอร์
เดี๋ยวกำลังออกกำลังจะเต็มละ
ขอบคุณครับโอ้โห
เฮ้ยของเต็ม
กินอาหารไม่ต้องเต็มนะเพราะไงตายยังไงอาหารก็ลดเหมือนเดิม
ลุงมีนี่ไหมอ่ะมียา
ใครบัม
นั่นแหละพี่กันนั่นแหละบัมเรียบร้อยเลย
มันไปไหนอ่ะ
ไปแล้วพี่ เอารถไหม
หิวตีหน่อย
คิมเอาไอ้นี่ให้พี่หน่อย
เอากำลังจะให้ยา
รถคันนี้ซูเปอร์นี่ไง
คิม ไม่อยู่เหรอ
พี่คิมโดนมั้น่ะ
ครับ
คิมไม่อยู่เหรอ
โดนได้ไงมันอันนี้อยู่นี่
แล้วผมเพิ่งตีเอาไอ้
มันยังมัน cooldown อยู่นี่
พี่คิมได้มาใช่ไหม เห็นมายังเห็นมายัง
พี่คิมได้ไหมพี่คิมได้มาแล้ว
รอจบไฟก่อน
เห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้ว
อะไรเต้อะ
อาจารย์เล็กเลย
เอ้ย
เอ้ยพี่คิมไม่รับสาย
เอานี่ไงคิมตาย
เออคิม
ตายอยู่ไหน
ที่อะไรอ่ะ
เอ้า ได้เหรอ
เฮ้ยคิมตายว่ะ
ตายอยู่ไหนพี่
พาไปดูดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปแพนด้าไปด้วย
อาจารย์ขึ้นมาอาจารย์ขึ้นมา
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
กูไปกับลูกนะ
ไอ้เหี้ยซุปเปอร์ทั้งแดงหมด
ชน
เอ้าเขาปาดหน้า ปาดเป็นแยมเลยเฮีย เฮ้ยไม่นะเขาเล่นเลยล่ะไอ้เฮียเป็นไปเปล่า เฮ้ยจะพูดใจเย็นๆใจเย็น
คันขับรถอะไรวะนะ เฮ้ยเดี๋ยวเล่นได้นะ เฮ้ยหมดแก้หมดกูดาวนะ
นั่นแหละ
คุยกับพี่คิมคุยกับพี่
คือพวกคุณจะเอาเรื่องไหมหรือว่าอะไรยังไง
ไม่เป็นไรครับปล่อยผ่านไปก็ได้
ถ้าเข้าใจผิดก็เดี๋ยว
มาแล้วซันนี่มาแล้ว
เข้ามา
จะขบวนทำไม
ว่าละไอ้เฮียว่าละ
คูดาวนะหมดคูดาวนะ
ว่าละรู้เลยเฮีย
รู้มากไง
เออรู้มากไอ้
ว่า
หมดคูดาวนะ
ไอเบมันได้ยินจากไอเบพี่ว่าเราจะเอามาคือไอเบมันคุยโทรศัพท์อยู่
ขนาดนี้หมดคูดาวแล้วนะ
ฉัน
ว่า
นี่
ก่อนเลย
อันนี้
โรงพยาบาลก่อนเราไปโรงพยาบาลก่อน
ทำไมอ่ะ
ก็ไปรอคิมไง
ไม่หมายถึงตัวคัน
ไม่ขึ้นมาเอากุญแจให้ด้วย
อันนี้ใครวะอีกคนนึงเนี่ยใครนั่งข้างกูเนี่ยใครเป็นด้าตั้งเหรอ
ไอลาเต้เปล่า
ลาเต้เหรอ
เต้
ไอ้เหี้ยใส่หมวกสักกูนึกว่าแจ็คกี้เลย
เอาไม่ใช่อันนั้นนะไอ้นี่
พี่ ของ
พี่คิมพี่มาดิ
อ๋อเออเต้
คือแบบเหมือนรู้อ่ะไอ้เหี้ยแบบอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงเอากุญแจแล้วก่อนเรียกอะไรฉัน
รู้ดี
เราเปลี่ยนเลขวอลก็ดีนะ
เฮ้ยฮัลโหลเขาบอกว่าขอเวลาเพิ่มเป็น สามทุ่ม42นะ เป็น cooldown ระหว่างแก๊งโอเคปะ
อะไรนะ
เป็น cooldown ระหว่างแก๊ง
เลยเหรอ
42 สามทุ่ม42
เปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
15 นาที15 นาที
ได้
งั้นเราไปซื้อยาสภาไหม
ไปดิ
รอก่อนรอก่อนนึง
กุญแจพี่หน่อย
นอนอยู่
กูงงเลยอยู่แม่งเดินลงมาตีกูเฉยเลยสัส อยู่แม่ง
ไอ้เหี้ย
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งเชี่ยอะไรวะ
นี่ลูกคัดพี่
ไอ้ลูกค้าเหรอคิมอยู่ไหนอะ
ใช่
นี่ไงเนี่ย
อยู่ไหนวะ
แดงก็เยอะจริงๆเลยว่ะ แม่งไหนอะอยู่ไหนพี่
อยู่นี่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 ข้างในข้างใน
คนไหนอะพี่คนไหนเนี่ย
ขอบคุณสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ไว้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการตัดคลิปต่อนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อรอรับชมและรับฟังกันได้เลย สวัสดีครับ บ๊ายบาย